สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองรันโดยที่จะไม่มีค่าต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้เร็วขึ้น นะครับ ก็คือลักษณะของการทำงานเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเปลี่ยน ผมจะคอมเมนต์ในโค้ดเนี่ย ผมจะไม่ใช้ตัวที่เป็น slider แล้วมีค่าต่อเนื่องก็คือ ค่าที่ append ค่าเข้ามานะครับ ผมจะใช้เป็นลักษณะของ jQuery มาช่วยก็คือ เมื่อค่าเปลี่ยนแปลงเป็นค่าสุดท้ายเนี่ย เอาค่านั้นไปส่ง นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างครับ อย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ย เรา set point ไปที่ 900 นะครับ ผมลองปรับลงไป ปรับไปนิดนึง ปรับลงมาต่ำหน่อยนะ86 สังเกตว่าค่าที่ส่ง 86 เลย นะครับ แต่แล้วมันยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ถึงใช่ไหมฮะส่งขึ้นไปหน่อย 472 ครับ อันนี้บอร์ดมันทำได้ 472 นะครับ แล้วก็หยุดเลยก็คือส่งค่ากลับมาว่าได้รับค่าจากหน้าเว็บเนี่ย 472 แล้วตอนนี้มันก็ปรับตัว Pulse Width Modulation ไปเนี่ย 472 นะครับ เดี๋ยวลองปรับลงต่ำนิดนึงนะครับ 23 นะครับ เนี่ยครับ ค่ามันลดเลยครับทีเดียว เพื่อเห็นภาพชัด ผมจะไม่ตัวนี้จะปรับปรุงเป็นลักษณะว่าไม่เป็นค่าอนาล็อก นะครับ เป็นค่าเห็นภาพได้เร็วขึ้น นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน set point ตัวนี้เป็นสัก 500 นะครับ เป็น 500 เซตนะฮะ ครับ เสร็จแล้วก็เรียกดูค่าดูครับเปรียบเทียบข่าวนะครับ get 500 มานะครับ 500 ก็จะมาอยู่ที่ตรงค่า set point นะครับ คราวนี้ผมจะปรับขึ้นนะฮะ ปรับขึ้นไป ครับ ครั้งแรก 424 นะครับ ที่คลาวด์ได้รับ 424 Public ไปนะฮะ Public จากหน้าเว็บไป บอร์ดได้รับ 424 นะครับ ดูที่บอร์ดนะฮะ โอเค ปริ้นกลับมาเป็น 424 นะครับ ค่าที่โชว์เนี่ย 424 เดี๋ยวค่าต่อไปจะปรับขึ้นมานะครับ ให้เกิน 500 ไปนิดนึง ครับ สังเกตผมส่งไปเป็นค่า 641 597 641 นะครับ มันจะปรับเป็นให้เหลือ 500 นะครับ ปรับ 500 นี่ก็คือว่าตัว ฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะบังคับไปใช้ค่า set point นะครับ บังคับไปใช้ค่า set point ในกรณีอย่างนี้ครับ เนี่ย กรณีที่ว่ามันมากกว่า นะครับ overlength เนี่ยก็คือจะปรับลักษณะนี้ <coughs> นะครับ แล้วก็จะใช้ค่า 500 ค่า set point แล้วคืนค่า set point กลับมา ครับ กลับมาที่ตัวแล้วตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เราก็จะเช็ค subscribe message เข้ามา ตัวนี้นะครับ ให้นำ ลองปรับขึ้นดูครับปรับขึ้นไปอีก545นะครับเซต ครับผมเรียกดู545นะผมค่อยๆปรับทีนิด อันนี้ก็ต้องได้545ถูกไหมครับผมส่ง 554 ไปมันก็จะปรับนะฮะ VS จะบังคับละ Topic VS นะฮะพวกนี้เป็นซ้ายหนึ่งเป็น Topic 545ผมปรับลง409นะครับบอร์ดทำแล้ว409นะครับ รีลงมาอีกนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับไม่เกินค่าเล้งสุดเลยครับ off LED นี่ไปด้วยสีเขียวนะครับหมด on LED ไว้นะครับ ค่าพวกนี้ก็จะ มาที่คาวหมดแล้วก็ตอบกลับจากบอร์ดนะครับ ถ้าได้เราเสียบ debug port serial port ของบอร์ดเนี่ยดู <coughs> โอเค ผมตั้งไปเลยครับ496 496นะครับไปขึ้นมา ครับ496ครับอันนี้คือได้เห็นภาพชัดแต่ว่าใน การทำงานของเซ็นเซอร์อะไรต่างๆค่าจะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยเราจึงทำแบบวิธีแรกต่อตัวนี้เราจะให้ดู การทำงานที่แบบให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ตั้งให้สูงสุดเลยสมมติว่าผมเอาเป็นสัก1,000นะครับ เกือบสูงสุดนะครับ1,000เซตนะครับอันนี้เราจะไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ครับถ้าเราจำค่านี้ได้เอา1,000นะฮะผมเซตขึ้นมา ยิงขึ้นไปสัก นะครับสองค่าเห็นนะฮะมันเราเซตมาที่ 1,000 ก็คือค่าที่ยิงขึ้นไป นะครับ1023 1008 เกินหมดเลยนะฮะ ค่าสุดท้าย974นะครับที่บอร์ดตอบกลับมาแล้วก็ 1,000 คือว่า over range แล้ว นะครับอันนี้เห็นภาพชัด ครับขอบคุณมากครับสำหรับ ในคลิปนี้